สวัสดีครับ พระบ้านดีๆนะครับ สวัสดีกับเช้าวันอังคารที่ 4 วันนี้มีพระเก่าๆตกค้าง มีใหม่มีอะไรด้วยรวมๆกันอยู่นะครับ เยอะแยะเลย แบ่งปันในราคา 500 บาท สวยๆทุกองค์เลยเก่าๆนะครับ นี่เบอร์โทรติดต่อนะครับ กับ ID Line นี่ เดี๋ยวมาดูกันเลยตามหมายเลขเลยนะครับ ปิดไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมไล่ไปเลย 1 2 3เลยก็ปิดหมายเลขเลยนะครับ ถ้าบอกองค์พระเนี่ย ผมจะจำไม่ค่อยได้ ครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับ หมายเลข 1เทียบกรอบกันน้ำให้เลยนะครับ นี่เนื้อเก่าๆแห้งๆสวยๆอย่างนี้เลย นี่หมายเลข 1นะครับ หมายเลข 1นะครับ หมายเลข 2ครับ <coughs> ได้ไปทั้งกรอบนะครับ ไลฟ์ยังไงได้อย่างนั้นเลยนะครับ นี่ในราคา 500 บาทนะครับ วันนี้ นี่หมายเลข 2นะครับ สวยๆเลย ยุบย่น รอยยุบรอยย่นรอยแห้งนะครับ ความเก่า จะมีเสียงรถเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าลงมาไลฟ์ข้างล่างนะครับ ข้างล่างบ้านนะครับ แต่ก่อนไลฟ์ในห้องนะครับ นี่หมายเลข 2นะครับ สวยๆครับ หมายเลข 3ครับ นี่เหมือนจะบอกเลขอะไรหรือเปล่าครับ เป็นคาบนะครับ นี่ เป็นข้างนะครับ เป็นคาบนะครับ ไม่ได้มีเขียนอะไรพิเศษหรอก เป็นคาบ แต่ว่าขึ้นมาสวยมาก เป็นสัญลักษณ์ที่แปลกๆเนาะ <laughs> นี่เนื้อนี่เก่าแห้งสวยครับ หมายเลข 3นะครับตรงนี้ <coughs> แห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ หมายเลข 3หมายเลข 4ครับ นี่แห้งๆเก่าๆได้ทั้งกรอบนะครับ ได้ทั้งกรอบไล่ยังไงได้อย่างนั้นเลย เป็นกรอบกันน้ำอย่างดีแล้วนะครับ ไปก็ ถ้าจะเลี่ยมทองก็แกะออกไปเลี่ยมได้เลยนะครับ แต่ถ้า จะเลี่ยมจะแขวนอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับ เนี่ยเขาจะเลี่ยมแบบพลาสติกนี่เขาเลี่ยมแบบไปเลี่ยมพร้อมเลี่ยมทองนะครับ ไม่มีหูนะครับ นี่ หมายเลข4นะครับสวยงามมาก หมายเลข5นะครับ แห้งๆเก่าๆเลยนะครับ นี่วันนี้มีฐานแซมขึ้นมาด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับ แต่เนื้อผ้านี่นวลหนึบ แห้ง แก่งครับ แก่งครับแก่งครับสวยเลยล่ะแก่ง แห้งเก่าหมายเลข5นะครับ หมายเลข6ครับ นี่เก่าๆอย่างนี้เลย ดูคราบนะครับ พิมพ์เจดีพิมพ์เจดี สวยงามมากนะครับ หมายเลข6นะครับในราคาองค์ละ500 บาทครับปิดก่อนได้ก่อนเลยนะครับ ได้ไปพร้อมกรอบทุกองค์เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็หลงเหลือมานะครับเป็นกรอบนี่สวยงามมากครับพิมพ์นี้ ไม่รู้พิมพ์อะไรนะครับแต่เนื้อพระทรงพระนี่สวย แกร่งเนียนมากครับแห้ง ดูเลยครับ ถึงยุคแน่นอนพระนี่ เนียนหนึบมาก นี่นะครับ ไม่รู้พิมพ์อะไร แต่สวยครับเนื้อพระ สวยมาก เนียนครับหมายเลข7นะครับ หมายเลข8ครับ ดูเนื้อแต่ละองค์นะครับ สรรหาเลยนะครับก็คือเลือกตามความชอบได้เลยครับมีให้เลือกทุกเนื้อ ทั้งเนียนทั้งหนึกทั้งนุ่มมีทั้งผุทั้งก่อนทั้งคราบโอ้โห สะสมได้หลากหลายหลายคนนะครับอันนี้หมายเลข8นะครับ นี่ บางคนชอบมีคราบบางคนชอบเนียนๆแล้วแต่คนสะสมมาเนาะแล้วแต่คนเก็บ หมายเลข8นะครับองค์นี้สวยๆ แล้วก็หมายเลข9หมายเลข9นะครับ อ๋อมีชฎาด้านหลังนะครับดูดิโอ้โหชฎาชัดเจนมาก รัชกาลที่4สมัยรัชกาลที่4แน่นอนครับ ตรงนี้ เป็นตารัชกาลที่4เนื้อก็โอ้โหเก่าแห้ง ดูดิ ขนาดนี้เลยนะครับ สวยครับ หมายเลข9หมายเลข10นี่ดูนะครับผมก็ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรนะครับแต่เนื้อพระนี่สวยมากเลยนะครับ ดูดิครับ นี่ มีแซมฐานขึ้นมาด้วยผมก็เรียกแต่ฐานแซมฐานแซมมีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาบอกไม่ใช่นะครับมันเป็น พิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งแต่เขามีแซมอย่างนี้แต่อย่างนี้ก็ไม่รู้เขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับก็อ่ะ ใครรู้ใครชอบก็ปิดไปรู้แต่ว่าเนื้อสวยครับ สวยงามมากเนื้อ นี่ หมายเลข10นะครับ หมายเลข11เก่ามากนะครับ หมายเลข11นะครับตรงนี้ แห้งเก่าเลยครับ12ครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่ตาชดาด้านหลัง ชัดเจนเลยนะครับนี่ สวย นี่เนื้อนี่ก็สวยมาก นี่สายวังนะครับสายวัง หมายเลข12แล้วนะครับ หมายเลข13นี่เบอร์โทรนะนี่เบอร์โทรกับ ID Line แคปไว้เลยนะครับ กับ ID Line นี่แห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่หมายเลข13ดูครับความแห้งความเก่า มีกระดานนะครับด้านหลัง สวยงามนะครับ หมายเลข13หมายเลข14สวยครับสวยสวยมาก หมายเลข14แล้วนะครับ หมายเลข15ดูครับดูความเก่าดูคราบนะครับนี่มีเส้นรองด้วยเห็นไหมสองเส้นเนี่ยครับพิมพ์ มีหูติดด้วยนะครับองค์นี้ เนื้อนี่สวยเก่าคราบ เป็นเจดีเป็นเจดี นี่มีเส้นฐานด้วย หมายเลข15หมายเลข16เป็นไงครับ สวยครับ หมายเลข16นะครับองค์นี้สวยงามมากครับ16นะครับ17นะครับ เกศโยครับ7ชั้นนะครับโอ้โห ดูดิครับความเก่า ความแห้งความสวยนะครับ มวลทรงมวลสารดีด้วยนะครับ เกศโยนะครับหมายเลข17หมายเลข17นะครับ หมายเลข18โอ้โห ดูเนื้อครับลงรักลงทอง คาบเคิบแกร่งมากครับ หมายเลข18นะครับ หมายเลข19นี่ หมายเลข19นะครับตรงนี้สวยงามแห้งสวยมากครับผม นี่มีแต่เก่าๆนะครับสวยๆทั้งนั้นเลย ในราคา500 บาททุกองค์เลยครับพร้อมกรอบเลยนะครับไลฟ์ยังไงได้อย่างนั้นดูดิครับความแห้งความเก่าไม่สวยมันรู้ไป หมายเลข19นะครับนี่เบอร์โทรกับ ID Line นะครับ ไว้เอาออกก่อน19แล้วนะครับ20ครับนี่ เก่าๆแห้งๆเลยนะครับแล้ว นี่ แห้ง แห้งมากดูพันสวย นี่หมายเลข20นะครับ ดูความแห้งแขนทรงอย่างเสี้ยมดูคราบครับ เก่าครับ หมายเลข20หมายเลข21ครับ เป็นไงครับเก่าไหมครับ ดูคราบข้างหลังนะครับไขเขย ความเก่าครับดูเลยครับ หมายเลข21 22คราวนี้ ดูครับ ดูเนื้อดูมวลสารดูความเก่าความแห้งนะครับสวยงามครับ22ครับ สวยครับ23ครับ เป็นกะปิเลยนะครับ เก่าแห้งเก่าแห้ง23ครับเก่าๆแห้งๆดำๆอย่างนี้เลยนะครับดูเลอะๆ24ครับ นี่ ดูนะครับไขเขยขึ้นเต็มเลยแคลเซียม น่าจะอยู่ในกุนะครับพวกนี้ สองคลองวะ มันจะพรมไปทางนู้นแล้วนะครับ25ไป24 25นี่ดูเลยครับ เก่าแห้งไหมครับ สวยมากครับผิวพรรณ ดูครับ ยุบย่นแยกแห้งเก่า นี่เลยนะครับ25 26ตกค้างจากเมื่อวานครับเป็นสมเด็จคะแนงนะครับสมเด็จพิมพ์เล็กดูเนื้อนะครับสวยงามมาก สมเด็จคะแนงนะครับเนื้อนี่สวยงามมาก เก็บไว้นะครับลูกสองลูกสาวนี่แขวนนี่สุดยอดเลยเล็กๆเป็นคะแนงนะครับดูเนื้อดูผิวพรรณนะครับถึงยุค เก่าแห้งครับเป็นสมเด็จคะแนง หมายเลข27 28นี่ หลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อพิมพ์ขี้ตา นี่ ดูเนื้อดูผิวพรรณโลหะสวยนะครับ ยุบย่นยังไง เป็นอย่างว่านะหล่อโบราณ ไม่สวยแล้วครับขรุขระไปหมดแล้วครับ นี่ อันนี้28นะครับองค์นี้ มี2องค์ดูเนื้อเนี่ยออกแดงเลยนะครับเก่าสวยครับ แต่ขรุขระข้างหลังเฉย แต่นะครับอ่ะ28 29หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ปิดตา ปลดหนี้ยันนะนะครับ สวยงามมากนะครับขี้พงขี้ปิ้นเนี่ยดูขึ้นมา เห็นไหมครับ เนื้อใบลานนะครับเนื้อใบลานเนี่ย ดูดิแข้งขาคมชัด นิ้วไม้นิ้วมือ นะครับล่อง ได้สัดได้ส่วนนะครับสวยงามนะครับเป็นปิดตาปลดหนี้ใบลานนะครับโต๊ะ29 30นี่ปลดหนี้ยันตี นี่เห็นไหมข้างบนนี่เขียนอะไรหลวงปู่โต๊ะเห็นไหมครับ วัดประดู่ชิมพีปลดหลังยันตีนะครับตัวนี้ นี่เห็นไหมครับ นิ้วไม้นิ้วมือผิวพรรณสวย นี่แข้งขาเรียวคมเห็นไหมครับ หู ขี้ปงขี้ปิ้น นี่สวยนะครับอ่ะ30 31นี่เป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นจอบใหญ่หลังแบบ นี่ดูเนื้อ ทองเหลืองนี่โอ้โหฉ่ำเลยนะครับ นี่ เป็นจอบใหญ่หลังแบบหลวงพ่อเงินนะครับสวยงามมาก ก็ดูเนื้อนี่ขึ้นสนิม แดงกินหมดแล้วเงาสวยตาม โลหะได้ครับดูดิ31 32นี่ รูปหล่อพระเจ้าตากสินนะครับ นี่สวยงามมาก ดูดิคมชัดเลยนะครับคราบไขขึ้นและคือเขียวนะ รูปหล่อพระเจ้าตากสินนะครับจันทบุรีสวยงามมากสวยงามมาก หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ นี่ ระยองจันทร์นี่ต้องหลวงปู่ทิมปลุกเสกทั้งนั้นแหละครับรุ่นนี้อ่ะเห็นเขาว่ามานะมี2องค์นะครับวันนี้31 32นี่รูปหล่อพระเจ้าตากสิน นี่คมชัดครับสวยงาม หลวงปู่ทิมปลุกเสกครับว่านะ 33 34นี่เสวรีรูปไข่หลวงปู่โต๊ะ นี่ เนื้อเกสรนะครับเนื้อเกสรสวยงามมากครับเป็นเสวรีนะ นี่โชคลาภครับ มานิยมโชคลาภค้าขายดีครับ นี่พระเสวรี สวรีรูปไข่นะครับหลวงปู่โต๊ะ กันนะ นะเมตตานะมหาเสน่ห์นะมหานิยม นะเศรษฐี เอาสินะหลายหน้าเลย นี่คาบปุงคาบปิ้นอะไรนะครับสวยงามมากครับผมนี่ด้านหลังนะครับนี่ ด้านหน้านะครับเป็นเนื้อเกสรนะครับหลวงปู่โต๊ะเสวรี34 35เป็นผงสุพรรณ เนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลือง นี่เก่าสวยงามมากครับเป็นผงสุพรรณนะครับ เนื้อทองเหลืองในกรอบอย่างนี้เลย35 36หลวงปู่เผือกนะครับหลวงปู่เผือกขุสะเล็กดูเนื้อดิครับสวยงามมาก แห้งเก่านะครับหลวงปู่เผือก นี่ ขุดสะเล็กนะครับอยู่ในกรอบกันน้ำให้เลย36 37ครับอันนี้ลงมานะครับอันนี้เหลือไม่คืนจองแล้วไม่เอานะครับหลวงปู่ทุ หลวงปู่แก้ววัดเครือวันเนื้อว่านครับ สวยงามมากครับ นี่ดูว่านเลย ว่านนี่เก่าแห้งแล้วนะครับยุบย่น นี่หลังแบบ37รายการครับในราคา500 บาทนะครับ เลี่ยมกรอบได้ด้วยนะครับ เบอร์โทรติดต่อ กับ ID Line นะครับ นี่แคปไว้เลย ในราคาองค์ละ500 บาทนะครับมีเก็บปลายทางด้วยขอบคุณครับ